ครับ
อย่างเหมือน
แต่แต่ที่เขาเข้าใจผิด
เนี่ยจะจะอธิบายในงานปลุกเสกเนี่ย
อืม
อนัตตาปัญญาอนัตตาเนี่ย อนัตตามันไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตน
แต่มันต้องมีตัวตนปัญญาเป็นตัวตน และอนัตตาไม่มีตัวตนแต่ปัญญาเป็นตัวตน และตัวตนปัญญานี่แหละ มัน มีตัวตนไม่มีตัวตนพูดได้หมด มีก็ด้วยได้ไม่มีก็ได้และสุดท้ายคือทั้งมีและไม่มี
มีกับไม่มี
อ่า
จะมีก็จะมีเหตุตามปัจจัย
แต่แต่อธิบายอนัตตากับปัญญาเนี่ยมันชัดขึ้นเนาะ
อ่า มีก็อย่างหนึ่งหนักไป
เออ
ข้างหนึ่งไม่มีก็หนักไปข้างหนึ่ง ต้องทั้ง มีและไม่มี ทีนี้มีและไม่มีจะอยู่กับยังไงอ่ะ
เออเออนั่นไง
มีและไม่มีก็จะอยู่กับ องค์ประกอบ
อ๋อ
อ่าเป็น status quo
phenomena phenomena ใช่ไหมครับ
อ่า status quo ปัจจุบันนั้น
เออ
องค์ประกอบปัจจุบันนั้น
ตอนนี้
ตัดสินตรงนั้นแหละตัดสินตรง
ตอนตอนนี้สมควร ไม่มี
status quo นั่น
ตอนนี้สมควรมี
กาละที่สั้นที่สุด กาละที่เล็กที่สุด ปัจจุบันที่เล็กที่สุดปัจจุบันที่สั้นที่สุด เอานั้นไม่งั้นไม่ไม่งั้นเฟ้อไม่งั้นฟุ่มเฟือย นั่นตรงนั้นน่ะ หมดปัญหาแต่ถ้าเผื่อว่าฟุ่มเฟือยยื้อยา เป็นปัญหา
แสดงว่ารายการสนทนาธรรมตอนเช้าวันนี้มาย้ายมาอยู่ที่นี่ครับ
ก็คือแปลว่า
นี่ยังไงมามีที่นี่
ต้อง
ใช่
ต้องใช้ปัญญาโลกุตระล้วนๆนะ
ใช่
ถึงจะไปได้ ถ้าปัญญาโลกีอย่างที่เชโก
คำว่าปัญญาเนี่ยไม่ใช่จะรู้ได้ง่ายๆโอ
อ่าเชโก ก็คิดว่าตัวเองมีปัญญานะ
้ยมันกว่าจะเข้าใจเรื่องปัญญาทั้งหมดเนี่ย
อย่างที่อธิบายเมื่อคืนเนี่ย
เนี่ยยังยังยังพยายามจะคลี่ออกมาแปดข้อเนี่ยโอ้โห เมื่อไหร่จะเจ็บเมื่อเมื่อไหร่จะเจ็บแปดข้อจะจบแปดข้อไม่รู้
คลี่นะครับ ก็ท่านทำอยู่สองข้อ
ข้อสุดท้ายเนี่ย
ละอุปทาน
หมดเลยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ทั้งหลาย รู้ขันธ์ทั้งหลายชัดเจนแล้วก็สลายขันธ์ทั้งหลายโดยปัญญา
อืม เมื่อกี้ผม
ผมรู้สึกว่าแค่แค่ข้อแรกก็ยากแล้ว เพราะว่าที่จะ
อ่า ไม่ข้อแรกมันไม่ยากหรอกแต่มันไม่ยอม ข้อแรกมันต้องมันไม่ยอมนับถือไงมันไม่ยอม
คือแต่ผมผมผมดูนะครับแม้แต่พวกเรามาอยู่กับพ่อท่านเนี่ยก็นับถืออยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าถ้าพวกเราไม่เห็นกิเลสของเราเอง มันก็ไม่ยอมเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่มันต้องฮิริโอตปะ
คือคือที่สำคัญที่สุดคือการเห็นเนาะ
อย่างที่ผมอธิบายฮิริโอตปะนี่ทำไมฮิริโอตปะ
เห็นตัวตัวเอง
ที่จริงเราไม่ค่อยนับถือมาแต่เดิมจริงๆลบหลู่ด้วย
อืม
พยายามอธิบายเนี่ยแกนอันนี้เนี่ยตัวอย่างอย่างท่านประยุทธ์นี่ชัดเจน แกนอย่างท่านประยุทธ์นี่ชัดเจน ท่านลบหลู่ลบหลู่ลบหลู่เดี๋ยวนี้ก็ยังเชื่อว่ายังลบหลู่อยู่เพราะถ้าลบหลู่อยู่ตราบใด มันจะไม่ ขึ้นปัญญา
เออ
จนกว่าท่านจนกว่าจะเห็นจริงว่าโอ้โห เรานี่ไปลบหลู่ได้ยังไงอ่ะนี่ของจริงอ่ะ เราไม่ใช่อ่ะ มันต้องเห็นตัวเองแล้วว่าเราไม่ใช่ เราเองเป็นผู้ที่ต้องยอมรับผิดมันถึงจะยอม
แต่ การที่เห็นตัวเองในตรงนี้ยากนะ
มามันถึงจะโอ้โห กลัวอย่างแรงกล้า หิริละอายอย่างแรงกล้ากลัวอย่างแรงกล้า เคารพอย่างแรงกล้า เห็นไหม มันเต็มไปหมดเลย พอจะเข้าใจว่าทำไมต้องละอายอย่างแรงกล้า เอ๊ะทำไมต้องเกรงกลัวอย่างแรงกล้าด้วยว่าคนเหมือนกันไม่กลัวอะไร
อืม
เห็นไหมอัตตามานะมัน กลัวอย่างแรงกล้ากลัวทำเคารพอย่างแรงกล้าแล้วมันเคารพยังไงเคารพอย่างแรงกล้า
โอ้
โอ้
จะเปลี่ยนแปลง
เพราะว่า
มาอย่างไร
จุดสำคัญอยู่ที่จินนาบอกอะมันเห็นตัวเองเนี่ยเห็นรู้ได้ยาก
คือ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 พ่อคะ
อ่ามันยาก
คือคนที่จะมองเข้าตัวเองเนี่ยไอ้จุดที่เขาคิดว่าเขาจะต้องมองตรวจสอบตัวเอง
มัน
เอ่อมีปรโตโคสะแล้วมีเตวิโชเนี่ยนะ
ไม่มีใครมองมา
ทบทวนตัวเองเนี่ยมันยากมากเลยนะ
มันมองแต่ความรู้แล้วครับมันไม่มองมาตัวเอง
อ่า
มันยากไม่มองเข้าหาตัวเอง
สองตัวใหญ่ๆนะ
แกจะทำยังไง
ทุกข์กับอัตตาเนี่ยเห็นไม่ได้ง่ายหรอก ทุกข์กับอัตตาเนี่ย
เออ
ไม่มีมองออกง่ายๆ
ผม
ตัวตนก็ไอ้ทุกข์เนี่ยไม่ค่อยรู้ถ้าใครเห็นทุกข์โอ้ยนี่ทุกข์จริงๆเหรอ
แต่ก่อนไม่ซาบซึ้งนะ
แล้วสุดท้ายไปสรุปลงเที่ย มันไปเข้าใจว่าสุขเป็นทุกข์อ่ะ
ตรงนี้เอง
ทุกข์เป็นสุขเข้าใจว่า
ตรงนี้เองพ่อ
เออเข้าใจว่าสุขเป็นทุกข์อ่ะ
เข้าใจว่าทุกข์เป็นสุข
อ่า ใช่
อันนี้แหละโอ้โห
เข้าใจว่าทุกข์เป็นสุขครับ
นี่แหละวิปลาส อาตมาเมื่อคืนนี้ก็คุยกับเทวดาเรื่องวิปลาสสามเนี่ย โอ้สุดท้ายมาลงจบที่วิปลาสสาม
เป็นฟังฟัง
ทิฏฐิ
วิปลาสสามนี่คือ
ทิฏฐิ
จิตตะกับสติ
จิตตกับสติคือไง
จิตตะกับสติ
จิตจิตตวิปลาสทิฏฐิวิปลาส
อ๋อจิตวิปลาสทิฏฐิวิปลาส
จินี่คือ สามของจัก อิไงอะอาอิ จินี่คือปัญญาคือธาตุรู้ไง
จะฮะ
จิตตะ พอจิตตะตั้งลง แล้วทีนี้คุณต้องสติสาเนี่ย ประกอบด้วย
ครับมี
ประกอบด้วยประกอบด้วยประกอบด้วยก็สาม
มีด้วย ครับ
ตินี่สาม
ครับ
จิตตะกับสติ เนี่ย จบตรงนี้เลยคืนนี้คุยกับเทวดาโอ้โหนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเรื่องนี้โอ้โห
เดี๋ยวก่อนวิปลาสสามมันมี
มันละเอียดวิปลาสสามนะ
จิตตวิปลาสทิฏฐิวิปลาสสัญญาวิปลาส
สัญญาวิปลาสก่อนสัญญาวิปลาสจิตวิปลาสทิฏฐิวิปลาส
ครับ ครับเพราะท่านเลยเอาคำหน้ามาใช้ใช่ไหมครับ
อ่าสัญญาเป็นตัวธรรม
ครับ
สัญญา จิตทิฏฐิเนี่ย
ครับ
สามเศร้าเนี่ย
สจต
อ่าสามเศร้าเนี่ย ถ้าเข้าใจสามเศร้านี่ก็ออกมาเป็นสี่
ครับ
ตัวสี่เนี่ย ตัวสี่นี่คือจตุ
จตุจตะ
อ่าจะจะจะอ่าสติอ่า
สติสตะ
ไอจิตตะจิตตะเป็นจตุหรือจิตตะสสติ อ่าสตะแล้วก็เป็นสติเนี่ย
มีต่อเต่าทุกตัว
อ่าเป็นสุตะ
เอา
อ่าแล้วเป็นสุตะ สตะเป็นสติและก็เป็นสุตะ
ทุกทุกทุกคำมีต่อเต่าร่วมด้วย
มันพยัญชนะกับสระกับอะไรแต่พวกนี้มันทั้งนั้นเลย
เออไปด้วยกันเนาะ
อ่า
อืม
หูชันเลยอันพรชอบ ถักบุญหู
เออ
ถักบุญ
เอ๊เนาะแต่เราไม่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 ติดไม่ได้ชอบใจ
ถักบุญกับ อัมพร ถักบุญก็ดันเมฆ
เราเอาเข้าใจ
เราไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจแต่ท่านถักบุญรู้สึกจะชอบนะ
เนี่ยชอบ มันก็มันก็มีคนแต่ละคนจริตแต่ละคน
มันเหมือน
จริตจริตจริต
พ่อ
แกน
มันเหมือน
ครูคะเอ่อเรียน
จริต
เพิ่งซาบซึ้งเข้าใจคำว่าการที่จะเห็นทุกข์เนี่ยเหมือนจากเส้นผมเป็นร้อยแฉกเหมือนจูนป้ลูก
โอ นั่นแหละ
แต่ก่อนไม่คิดว่า
พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วโอ้โหคนจะเห็นทุกข์ได้ตั้ง
มันทุกข์นะมันจะไปยากอะไร แต่พอตอนนี้นะเข้าใจเลย
จาก เส้นผมเป็นร้อยแฉก
เออ
หรือยิงศรตั้งแต่ไกลร้อยดอกให้เขาไปรูกุญแจรูเดียว โอ้โห รูกุญแจรูเดียวแล้วศรร้อยดอกมันจะเสียบกันเข้าไปยังไงวะ
ที่
จากเส้นผมไปเป็นร้อยแฉกนี่ก็โอ้โหตาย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 
ถ้าถ้ายังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงละเอียดละออปานนั้น
เออ
ก็เพราะว่าทุกเนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากทุกสิ่งทุกอย่างแปรปรวนไปด้วยความไม่เที่ยง
ไม่วิปลาสอะไรอย่างว่าล่ะเห็นสุขเป็นทุกข์ไง
อ่า
นี่นั่นแหละ
เห็นทุกข์เห็นเห็นเห็น ทุกข์น่ะเป็นสุข
เห็นสุขเป็นทุกข์
เออเห็นสุขเป็นทุกข์มันกลับกันน่ะ
เห็นทุกข์เป็นสุขมันก็สวยดิ เห็นทุกข์เป็นสุขก็สวยดิมันเห็นสุขเป็นทุกข์
เห็นเห็นทุกข์
มันเป็นเห็นทุกข์เป็นสุข
เป็นสุขเออเห็นทุกข์เป็นสุข
เห็นทุกข์เป็นสุข
ใช่
เห็นสุขเป็นทุกข์ก็เออคนนี้ก็สว่างแล้วสบายโอ้ยลงไปหลงทุกข์อยู่ได้
เพราะว่า
ไปหลงไปหลงไปหลงทุกข์
เห็นทุกข์เป็นสุข ไปหลงทุกข์เป็นสุข
น้องชายดินนาย
โอ้ยน่ะเอามาโชว์ใหญ่เลยหัวใหญ่
พูดจาเก่งมาก
โอ้ หัวยังน้อยอยู่
โอ
นั่น้
ได้มาหัวใหญ่เว้ย
ไหนจะมาโชว์
คนอื่นไม่เห็นได้ใหญ่เท่าเต้ยเลยวะ
เอามาโชว์
ได้ที่หนึ่งนะ
โอ
ที่หนึ่ง
้
ชื่อเต้ยว่าเป็นหนึ่ง
นี
จริงเหรอ่จริงเหรอ
โอ้
ดินนา
บ่บ่
หัวปึก
จริงเหรอ
ถึกจอบ่ถึกจอบ่
เลยเว้ย
แต่
บ่
ไม่มีแมงด้วย
แต่ต้องแต่ต้องขอพ่อครูเปลี่ยนชื่อนะนิเวศไปบ้านเลยอยู่แต่บ้าน
ชื่อชื่อพ่อตั้งชื่ออะไร
ที่อาศัย พ่อยังไม่ตั้ง
เออเต้ย
เขาบอกเขายังไม่เข้าถึง
ยังไม่ได้ชื่อจากพ่อท่านเลยมามานี่มานี่
มาขอชื่อแล้ว
อุ้ย
อ่าพอท่านพร้อมพอท่านพร้อมพอท่านพร้อม
<laughs>
เออเห็นบ่
ว่าไงนะก็ว่าไง
มันจะลำบากตัวเอง
บะมันเป็นตะบะไง
พัฒนา พัฒนาเขาไปเขาไปทำงานใช่ไหมแล้วก็มีคนถามว่าทำไมวันนี้มา เขาบอกว่าพ่อพ่อครูบอกว่าคนไม่ทำงานก็เดรัจฉานธรรมดา เขาเก่งมากเลยพูดเลยแต่คำนี่โอ้โหคม เขาเลยต้องมาก็ว่า
เก่งทั้งนั้นแหละ แต่ยังไม่ทำสักที
เวลาเราบอกมันมันอึดอัดเราบอกผมอึดอัดแล้ว ไอ้ บักม่วงมันสีสุกมันสีสุกเอง
เก่งเนาะ
ผมรู้แต่ผมยังทำไม่ได้
เหมือนน้องชายอาตมาเลย
คนไหนครับคนไหน
เนี่ยตัวเล็ก
คนมาอ๋อ
เออเจ้าจะ ลูกดาว
น้ำตาลมันอะไรนะหวานอะไร
ตาลมันหวาน
โอ้โหนั่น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 ดูดู
เลี่ยนเลี่ยน
ไปมันก็เลี่ยนนะ
ลูก
แต่หวานมากๆมันก็เลี่ยนนะ
ลูกสาวของนายสู่แดนจริง
แดงจริง
ลูกสาวของสุแดนจริงนั่นน่ะ
ไม่ใช่สู่แดนธรรมหรอ
เออ
พ่อเขา
ไปนานแล้ว
พ่อเขาได้
สู่แดนจริงอ่ะ
แต่พ่อของเขาชื่อเกาะ
ชื่อเกาะ
มาใหม่ๆแล้วว่าเป็นคนโบราณนะ
สู่แดนจริง
ลูกตะเกาะ
นะ
สู่แดนจริง
มาใหม่ๆเราดูหน้าเขาเหมือนคนโบราณ
ลูกตะเกาะ
ผม
สู่แดนจริงแม่แม่เรียกซะให้เพราะๆหน่อยดิ
มาพร้อมดินเลยละลาด
ใช่ค่ะ
เอาไหนเจ้าวันนี้เจ้าชงประเด็นดีเจ้าชงต่อ
ก็คือจากจากจากสิ่งที่ตัวเองได้แล้วก็สะดุดแหละคำว่า
โยน
เออ สะดุ้งกลัวแล้วก็ อะไรนะ
ฮิริ
ละอาย
ละอายอย่างแรง
โอตปะละอาย
ไอ้
กล้า
เคารพรัก
ในที่ที่
ละอายและเกรงกลัวอย่างแรงกล้ามีความรัก
พิมพ์คุยกับเจ้าเมื่อเมื่อวานใช่ค่ะ
ความรักอย่างแรงกล้า
รักอย่างแรงกล้าเกรงกลัวอย่างแรงกล้าเคารพอย่างแรงกล้า
อ่าอย่างแรงกล้าเนี่ยชอบคำว่าอย่างแรงกล้า กับหักเรือนยอดเนี่ยชอบมาก
ละอายอย่างแรงกล้ารัก
ละอายอย่างแรงกล้า
เคารพอย่างแรงกล้ารักอย่างแรงกล้าเกรงกลัวอย่างแรงกล้า
อ่า
หลุด
ตั้ง
สี่ตัว
ติดพัง
เข้าไป
ติดพังก็เหมือนติดขานั่นแหละมันลากศัพท์
ติดปังนั่นเลย
ใช่
มันเป็นความแรง
โอ้
แรง
เป็นคำ
ติดขาด
กล้าเรียกว่ากล้าหาญ
พระพุทธเจ้านี่โอ้โห
ติขะและกล้าหาญ
ติดขาดก็คือ
แรง
แต่ถ้าไม่มีสภาวะมันจะไม่เข้าถึงสภาวะ
เยี่ยมยอดอดทน
โอ้ยไม่ได้มันไม่มันก็ได้แต่พยัญชนะ
นี้นะ พอพอพอ
อ่า
พอพูดพอฟังปุ๊บเนี่ยมาตรวจตัวเองว่าโอ้โหเราไปไอ ทำไปติดอันนี้ไว้มันน่าละอายนะมันจะละอายอย่างแรงกล้า
เออ นั่นแหละเพราะทุกคนถึงบอกว่า
แต่ถ้าเมื่อไหร่ยังไม่มองตัวเองเนี่ยไม่มีทางเลย
สัจธรรมเจ็ดเนี่ย
ไม่เห็นตัวเอง
หิริ หิริเป็นตัวโอ้โหไม่ใช่ง่ายๆคุณจะเกิดอาการหิริจริงๆนี่คุณจะต้อง
มีศรัทธามาก่อนนะต้องเชื่อก่อน
มัน ศรัทธาและสำนึก ศรัทธาและสำนึกแล้วก็ยินดีโอ้โหชัดเจน มันจะเกิดปัญญาโล่งโอ้โหเราโง่ดักดานจริงๆทำไมมันโง่ขนาดนี้วะ เราไปลบหลู่เราไปดูถูกเราไปข่มนึกว่าตัวเองใหญ่กว่าที่แท้ก็โธ่เรา
คือมันต้องรู้ว่าอาการอย่างนี้มันลบหลู่ไงหรือเขาไม่รู้ว่าอาการแบบนี้มันลบหลู่
ไม่มีอะไรเลย นั่นแหละมันต้องชัดเจนนะต้องรู้เลยว่าตัวเองทำผิดมาก รู้ว่าโอ้โหเรานี่ทำไมมันเลวขนาดนี้ มันสำนึกจริงๆเลย
บางทีตลาด
มันของจริง
ตั้งใจเจตนาทำให้ถึงที่สุดก็ได้ <laughs> ไม่แน่นะเราอ่านใจไม่ออก
แต่ก็เหมือนอย่างที่พ่อครูบอกไงว่าคนน้ำหนักเยอะๆเนี่ยพ่อครูมองว่าเอ๊ะทำไมเขาน่าจะทุกข์น้ำหนัก
เออ
<laughs> ก็ไม่รู้ไม่รู้สึกลำบากเลยใช่ไหมครับ
อ่าทำไมไม่รู้สึกว่าหนัก
เออก็ไม่มา
ใช่เขาแบกตลอด ค่อยๆ
เฉยเฉย
ใช่ละยุใช่ละยางไปก้นอยู่จังเสีย
ไป
แต่เราเรามีพุงนิดหน่อยเราก็อึดอัดแล้ว
ใคร
อ่า
<laughs> เขาเรียกไงแมมเขาก็รู้สึกว่าเขาสบายอยู่มันเป็นตัวตนของเขาไง
ไปหารถอยู่ครับ
โอ้ย ตัวทั้งต้นทั้งพองทั้งตัวทั้งหัวทั้งตัวตัวขาเบิ่มลงไปแต่แข้งนิดเดียว หน้าแข้งนิดเดียว
เหมือนโอ่ง
เออ
เหมือนโอ่ง
อ่าอย่างนี้เลย
เป็นโอ่งต่อขา
ขาเดียว
เขาก็เดินเฉยก็สบาย
ไม่เขาเขาแค่นั้นเขาค่อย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 อ้วนใช่ไหมมันเลยไม่รู้สึกตัวใช่เหมือนคนท้องอ่ะมันค่อยๆโตมาเก้าเดือนอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้สึกเลย
เหมือนฟักทองนะห้อยอยู่บน ฟักทองห้อยอยู่บนนั่งร้าน
นะ ก้านนี้
บ่มแล้วมันห้อยอยู่ได้ไงวะ เหมือนกันนะน้ำน้ำน้ำต้มน้ำเต้าเหมือนกันแหละ
มันมัน มันค่อยสะสมนะคะ
ใช่
กิเลส
เจ้า เจ้าไอ้นั่นโผล่หัวเราย้ายไปแล้วอ่ะ
ฮะ อะไร อะไร
เสียงเข้าหัวยาย
เสียง
ยายแสงยายแสง เนี่ยยายแสง
งัดเสียมงัดเสียมคุณแล้วงัดไปเข้าหัวยาย
คุณยายไม่มองหลังอ่ะ
นี่บางทีขุดแล้วมันไปตัดขึ้น เยอะแยะ
เข้าหัวไม่รู้เรื่อง มันอยู่ด้านหน้าแล้วก็อยู่ข้างให้แล้ว
หมู่บ้านนั้น หมู่บ้านย้ายมาจากมออุบลมีอยู่สี่ยาย
ยายแสง
เฮ็ดขนมเดี๋ยวบัดนี้เฮ็ดขนมใบตองขึ้นกะลา
ยายแสง
แล้วเอาไปเยอะๆแล้วจะไปทำยังไงกันแล้วเนี่ยฮะ
เก็บ
งานพรุ่งนี้งานครับพรุ่งนี้
ไม่ต้องห่วง
เขาจะใส่งาน
เจ็ดวันนี้
คนก็ไม่มาเพิ่มเราต้องปลูกเสกอยู่วัดตัวเอง
มันซูมหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ฝากสันติฝากปฐมฝากอะไรก็
ไปเอาไป ถั่วดินมาเห็นยังไงนะ เขามาเอามันเขาไม่ได้เอาถั่วดินได้เฮ้ย
อันนี้มันเป็นผลพลอยได้ค่ะ มันเป็นเกมันเป็นเกษตรผสมผสานระหว่างมันกับบักถั่วค่ะ
ตลาดหากิน ทั้งวัน
อันนั้นตั้งค่าสิท้ายลูก
ไม่มีใครรู้นะว่า
ไว้ละค่ะ
คืออะไรนะ
ได้ละปากข่อย
ยามเช้า
สนทนายามเช้า อันนี้เอาดอไง
เอาดอความพิเศษ
ต่อไปก็เอาดอบ่อยๆนะ
นี่ผมว่าในงานปลุกเสกนี่ มันเหล่านี้ไม่มีแมงเท่าไหร่เลยนะครับท่าน ที่กดมาไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยมีแมง
ไม่ค่อยเจอแมงเลย
ที่ที่เขาทำขายในห้างแป้ง
มีบ้าง
เขาทำขายขายในห้างบดบดแล้วก็ใส่
หอคอยงาช้างไง
ทะเลาะกัน
เออก็ทวงหน่อย เห็นกันตั้งสามสิบกว่าปีแล้ว
ที่ที่เขาขายในห้างที่เขาบดน่ะบดแล้วก็ใส่พวกไอ้
เออ
เนย
เออก็นั่นแหละก็
เขาไม่ได้บดเขาทำบาง
เราก็เรียนมา
นี่แพงนะเนี่ยที่ขายผมว่าเจ็ดสิบกว่าบาทนั่นเนี่ยถ้าขาย แต่ว่า ถ้าใหญ่อย่างนี้ก็ไม่ขายหรอก
สามสิบบาทหัวนึง
เขาจะเอาเล็กๆมาเนี่ย เขาเพื่อนบอกว่าเอาห่อฟลอยขายเนี่ยเจ็ดสิบบาท
เขาก็มีกิเลสแต่ก็ต้องขึ้น
ดูดิ
ได้เห็นแล้ว
ไปเที่ยวแซวคนมี
เขามาเอาถั่วเนี่ยเขามาเอามั่นนะไม่เอาถั่ว
ใส่ใส่ชีสอบชีส
คือ คน
หาทางรวยหาทางรวย
สามารถที่จะแนมเห็นแนวกินในมดเลยค่ะอยู่สวน
เราเราถึงจอยไงเราถึงจอยไง
ลูกหม้อเพราะท่านลูกหม้อ
เขาเอิ้นเชโก
แม่แม่
กินได้เลยนะ
จะไอ้ดูหมอแล้ว
ออกมาปั๊บเรากินได้เลย
เอา
ชอบไหม
เอา ว
ก็ต้องต้องทำตามแนะนำ
ทำทำบอกมาเลยนี่หลวงปู่ก็อยู่หลวงปู่เป็นพยาน
ยังไงโอ๊ย
ทำยังไงให้จอยหนึ่งอดกิน อุ้ยคือสิบ่ได้หรอกเด้อ
เรื่องกินเรื่องหนึ่ง
เรื่องกินเรื่องใหญ่
แต่ว่าต้องลงทุน
แมมไปเอาที่ไหนแมม
เรื่องกินเรื่องเล็กเรื่องไม่กินเรื่องใหญ่
เอาที่ไหนก็เอาในแปลง
อ๋อมันหลงหลง
ไม่คือเราทำงานน่ะ เราไม่ดูแต่มันนะ อันไหนที่มันกินได้เราดูหมด
ปลูกกับมือ
ฉันทำตั้งนานไม่เห็นต้น
เนี่ยเราไม่คิดแบบนี้เลย
ที่ที่มี
โอ้ยมันมันมีสามเม็ดหมดแล้วนะมีแต่เม็ดเดียวเม็ดเดียว
หนึ่งกับสองค่ะ
ฮะ
ไม่ถึงสาม
หลวงปู่คะ
มีแต่เม็ดเดียว
มันบ้านสมบูรณ์ไปไหนดอก เพราะว่ามันบ้านใดมือมันเก็บ เบิงเบิงแล้ว
โอ้ บ่ทันได้
แมนแต่ว่าแปลงนี่จังไหนก็ต้องโละค่ะเฮาบ่เก็บคืนมันก็บ่ได้กินนะ
มันมันต้องออกดอกสามเดือนหรือสี่เดือนถึงจะนั่นมันเขานับดอกมัน
แต่มีแต่เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวสองเม็ดหายากเว้ย มีแต่เม็ดเดียวสองเม็ดหายากสามระบบนี่เลยโอ้ย
นี่
เขามาแห่งขึ้นมาเนี่ยจันเพ็ญ
ตัวอย่างเด้อคนอื่นเขาลดความอ้วนเขาจ่ายค่ารักษาไปแค่สองพันสามพันนะแต่มีเพื่อนคนหนึ่งจ่ายไปตั้งสิบล้านอ่ะ เป็นทำไมคุณคุณรักษาโรคอ้วนต้องจ่ายเยอะตั้งสิบล้านเหรอฉันปล่อยกู้แล้วเพื่อนโกงแล้วฉันก็กินไม่ได้นอนไม่หลับก็เลยผอมเลย
ไปสิบล้าน
เออเธอเธอ
พี่ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ไอ้เนี่ยไอ้ครับ
อ๋อ
ไม่ต้องเอาไปอะไรปันบุญอะไรนะ
ปัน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 
ต้องไปปันกันดิ
อันนี้นี่งามกว่าหมู่อันนี้งามกว่าหมู่
ใหญ่จริงๆไปโชว์ที่หน้า
แต่ว่างามกว่าหมู่
เนี่ยยังมีสองเม็ดยังมีสองเม็ดแน่จังหน่อย
แมนสองอ่ะสูง
มีมีสองเม็ด
สูงสุด
อันบ่หันบ่มีเลยนะบ่หันมีแต่เม็ดเดียว
แมนอันนี้สูงสุดคือสองสงสัยบอกทัวมันสิเป็นธรรมะให้เฮาธรรมะสอง
เออถุงมือยางดี
เขาทดลองมาเปรียบสามเม็ดมีครับ มีทุกพันธุ์ที่เราจะเลือกเอา
น้ำปัก
สามเนี่ยมันช้า ถ้าสองมันจะง่ายมันจะไว
ต้องเป็นต้องเป็นยางมันจังน้ำ
พ่อครูคะลูกทำวิจัยขุดมันไปด้วยค่ะ
เหรอ
ค่ะ เวลาขุดมันต้องมันมันจะอยู่ในที่ดินมันจะร่วนๆค่ะ ถ้าแข็งแข็งมันไม่มีมันค่ะ แล้วเวลาขุด ถ้าเราไม่ระวังมันก็ไปสับมันขาด
ถูกต้องเลย
โอ้ยพูดพูดถูกเลย
มันใหญ่มันก็ร่วน
พูด
แย้ง
พูด
ที่แข็งแข็งๆก็มีมันค่ะ เพียงแต่มันยังไม่ได้น้ำมันยังไม่ได้อาหาร
แม่
พี่ไปดูเลยตรงแข็งแข็งๆน่ะ ถ้าพี่ขุดมันก็มีมัน แต่มันจะขุดยากกว่าที่มีน้ำ
แข็งมันหัวมันขยายบ่ได้แม่ที่ว่ามันมีน้ำขยายหัว
กินดิบๆทองยืงได้เลย
แต่ตรงที่ร่วนๆมันมีแน่นอนเลยนะ
มันมีสารอะไรนะสิ่งคนไหนเหรอ
มันต้องมี
สารใช้สารจริงคนไหน
ครู คะมันต้องมีวิชาเวลาขุดมันค่ะ เหมือนขุดกิเลสมันต้องมีวิชานะคะ
เอาเลย
มันถึงจะเจอกิเลส
ได้ได้ได้
จริง
ต้องเจอ บางทีก็ทำกิเลสขาด ไม่ออกมาหมด
จัดการมันได้ดี
อะไรนะคะ
อยู่กับตำรวจ
มีวิธี
มีวิธีการจัดการมัน
ตำรวจมีวิธีจัดการมันอย่างไร
ท่านมุกนี้
ต้องขันติค่ะท่าน ขันติ ขันติตะโปติอะไรนะ ขันติเป็นเครื่องเป็นเครื่องโขดกิเลสอย่างยิ่ง
ที่จุ่มได้อยู่เนี่ย
ท่านตอนไปชุมนุม
ดูต้นสำชาเนี่ยมันสวยจริงๆเลยโอ้โหเขียวชอุ่มพุ่มสวย
เป็นใบไม้
โอ้โหดูเต็มเลยใบดก
ตอนจัดงานหกสิบปีหกสิบปีพ่อครู
นั่นน่ะ
ช้าร่มเดียว
ใช่ร่มเดียว ตอนนี้ย้ายจากร่มนู้นมาร่มนี้แล้ว
ต้นพูนต้นพูน
ต้นพูน
มีรถเวทีอยู่ข้างต้นพูน
ต้นนั้นเป็นต้นบรรพชนแล้วต้นนี้มา
มองสวนสมโพธิ
เออสวนสมโพธิ
ต้นแรก
เริ่มแก่แล้ว
ไปลื่นตลาด
จริงนะที่ก่อน
อันนั้นมันมันถูกไอ้ถมไปถมมา
นี่มันสวยกว่าทุกต้นเลยต้นนี้ตอนนี้เนี่ยสวยโอ้โห
สวยอย่างเงี้ยต้นนั้น
อ่า
ชอบอยู่ใกล้คน
น้องน้องน้อง น้องเอาต้นบักบัวมานี่
เรียกเขาหยก ลูกลูกตะกอ
ให้เสมอที่มึง
ลูกเจ้าของก็เคยอ้วนด้วย
ลูกเจ้าของเนี่ย
ลูกเขาหล่อนะเหมือน
ว่าจะขึ้นแม่มได้แล้วลูกชาย
โอ้ยแม่มน่ะบ่มีลูกแม่มน่ะเป็นคนใส่
คนใส่
หน้าไปเหมือนพ่อหมดเลย
เป็นคนใช้ลูกเหรอ ฮะคนออกลูกออกคนสั่งใช้ลูก
ใช้ตลอดเลย
เฮ้ยลุงนี่บ่ได้แล้วทันกันนี่
อ๋อสัจจะมันมีสองเสมอ พูดคำหนึ่งคิดได้อีกคำหนึ่ง
การด็อกเตอร์ห้องหายแล้ว ป้าเอื้อย เอื้อย น้ำตาหายย้อนมันห่อนนั่งกับเสียดายอันอัน กับเสียดายกกใหม่มันสิเหี่ยวตาย
อ้าวขึ้นรถ
เหมือนรถยนต์ไหมคะเหมือนเหมือนเหมือนรถยนต์ไหมคะ
ไม่เหมือน
เหยียบอย่างเดียว
มันก็โหยง่ายกับรถยนต์ต้องไม่รู้ต้อง รถยนต์มันโอ้โหเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์ถอยหลัง
ไม่ขึ้นค่ะคุณยายไม่ขึ้นคุณยายจะพาเดิน ยังไม่เหนื่อยจะบอกยังไม่เหนื่อย
เดี๋ยวเตรียมน้ำตาลด้วยเดี๋ยวเตรียมตำตาล
วันนี้วันที่สามแล้ว
น้ำตาลลงหรือยัง
พรุ่งนี้งาน
อะไรนะคะ
ขาดน้ำตาลเลย
วันนี้ไม่ขาด
วันนี้ฝนจะตกหนัก
ไปได้เวลาแล้วแดดร้อนแล้ว
โอ้เตรียมมาคนผลผลิตเต็มที่
ผลอันนี้รถคันนี้ขนยอดมัน
ไปหมดแล้ว
แต่เขาขนด้วยแกแกมัวแกมัวจะไปหารถอยู่เขาเอาไปหมดแล้ว
ลดไปได้แล้วเนี่ยหนึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งกิโล
ลดได้ครึ่งกิโล เหลืออีกหกสิบ
ที่รถไปเพราะน้ำเพราะเหงื่อไปเติมอีกนะ
แต่ดื่มน้ำก็กลับมาคืน มันออกบ้างอยู่พี่มันออกตรงพลังงานนะ
อ่ารู้รู้
โตมั้งเนี่ย
ใส่กางเกง
อยู่โรงเรียนที่มีความสุขที่สุด วิชาอะไรวิชาอะไรพุทธเรียนวิชาอะไรเช้านี้ เออปิดคอร์ส
ปิดคอร์สปิดคอร์ส
ก็ฝรั่งเศสครับ
ปิดคอร์สแล้วปิดเทอมไหมนะเทอมไม่มีนะ
เขาใช้คอร์สแล้ว แสดงว่าโรงเรียนเราไม่ธรรมดา